สวยสดงดงามพี่น้องผาธาตสีโคตรประบองมีแมนรถซิ่งมาเจ้ากำลังกระเกียมสะบายดีพี่น้องเขาหมดสุูุสุคนะนตอนนี้มาสอนอยู่ที่เดินพระธาต ศี่โคตะบองเนาะเมืองถาแขกแปลงคำมมวนเะนาะทีมนี้มาเลาะมาเที่ยวมาลิ้นตอนนี้เพิ่นกำลังการเกี่ยมงานบุญนมัสการพระราชสีโคตะบองประจำปีพศ2567พศ2อง,ออง4เนาะงานจะเริ่มย่างเป็นทางการในวันที่22หาสองหาเจ้าสี่ปุ่มพาเดือนนี้แหละพี่น้องเลยพระธาตุศรีโคตะบองก็จนะว่าเป็นพระธาตุมิงขวัญของพี่น้องเาวขแขวงคำมวนเนาะ ทุกๆเดือน3เพลงหรือว่าเดือนกุมภาพ์ของแต่ละปีจะมีงานใหญ่งานบุญนมัสการพระธาตุสีวพธะบองจัดขึ้นพร้อมๆกับงานบุญนมัสการพระธาตุพนมสิพาพี่น้องเฮาที่เลาะเบึง่งบรรยากาศน้อยนึงเนาะการกะเขียมงานบุญนมัสการพระธาตุสีโพตบอง ตอนนี้ก็เริ่มมีพ่อค้าแม่ค้ามาตั้ง้านตั้งบูธพนักง,งานสร้างไฟกำลังจะเตรียมต่อพื้นต่อไฟตอนนี้วันนี้เป็นวันที่1 0 12กุมภาพันธ์ ภายในงานก็สิมีกิจกรรมหลายอย่างมีการมีการวางแสดงสินค้ามีการสสแสดงศิลปะมีแมนรถซิ่งจเจ้ากําลังกะเกียมติดตั้งเครื่องอรถซิ่งมาแต่นครหลวงเวียงจันทร์โซนด้านนอกเละเป็นโซนขายเครื่อง ศสีโพะบองเากำลังตบแตงประดับประดาพี่น้องเลยภายในงานยังมีการแข่งขันกีฬาพร้อมพี่น้องลางลากกรแมนเตะบาลหรือว่าฟุตบอลบานส่งแต่กะก,กะตอ้เอเนาะ ตอนนี้ค่ะเจ้ากากำลังแข่งขันเตะาบอลเยอะนะเตะเชียงเตะมีสองเดิน <Okay. S 2> เดินกีฬาแขวงขม,มวนกับเดินระธานเมืองเก่าตารบอว่าทีมไหนกับพี่เมย์จะแลังเตะกันต <Okay. S 2> อนนี <Okay. S 2> ส้สีแดงกับสีดำ เจบ้านมีทั้งหมด16ทีมตอนนี้กำลังเป็นรอบคัดเลือกอยู่ต้ม เซบาเนี่ยเพิ่นแข่งก่อนเนาะเพราะว่ามีหลายทีม ส้มฮูเซียกำลังทย,ยอยมาตอนนี้รอเบ่งบันยากาศ บริเวณเดินท่า,ทาตุสิคตะบองก่อนเนาะพี่น้องเราจึงมาเบิ่งเตบานอีกเพิ่มหนึ่งแดือดถ่านขนาดมั้ยนี่เป็นกำลังอนามัยจระเตรียมสถานที่พี่น้องเลยขอค่าไม่ค่ากับพากันวัดจับจองบอลถ่ายเทืองไว้เหยมห้อยแล้วเด้อ สี่นี้เพ่นจัดง่ายๆพี่น้องเลยเป็นปีทองเทียวลาาแด่เาานาะสวยสดงดงามพี่น้องผาาสีโคตรประบอง ตั้งอยู่แคมป์ของรงันธรามครับอําเภอเมืองจังหวัดคนครพนม

ทีมลูกหมูเอชซี 4, รับทีมเกียงไก่ขนส่ง โซนนี้เป็นโซนเพื่อนทรงเล่าพี่น้องเลยจะมีการวางแสดงสินค้าพื้นบ้านสินค้าหัตถกรรมเนาะ เป็นภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะ,ะพี่นอาา้องเรมาะมาสมกอนงานงานเป็นทางการแมน้นวันที่เส้าสองหาเส้าซีกุมภามเลาะมาเที่ยวไรพี่นอ้องเลยโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้มาฮอนี่บาสอนจะขอปิดคลิปไว้ซํำนี้ก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่สบายดี